สวัสดีครับคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับนี้พบกับบทกวีของคุณกรกุย หรือคุณกฤษดาสุนทรนะครับ คุณกรกุยเขียนบทกวีให้กับคอลัมน์กวีทัศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับนี้มีชื่อเรื่องว่าเพลินเงาจากเช้างาม ซึ่งเป็นบทกวีที่มีเนื้อหาสะท้อนถึงแสงเงาของความงามในยามเช้าหรือการดำรงชีวิตในวิถีเช้าขณะที่มีความวุ่นวายสับสนอลหม่านของการดิ้นรนทำกินนะครับ ความสับสนนั้นก็ยังแฝงไว้ด้วยความงดงาม นะครับของวิถีชีวิตเล็กๆมุมหนึ่งนะครับขณะเดียวกันก็ยังมี แสงแห่งความเสแสร้งนะครับส่องสาดหวาดระแวงที่แฝงอยู่ในตัวนั้นด้วยเช่นกันบทกวีบทนี้สะท้อนให้เห็น แก่นของปัญหาความเป็น ธรรมชาตินะครับของวิถีชีวิต ในยามเช้าอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับคุณกรกุยนะครับ เป็นนามปากกาของคุณกฤษดาสุนทรชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งนักสื่อสารมวลชนสังกัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการสีสันวรรณกรรมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับทาง FM 105 นะครับตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับสนใจก็ติดตามรับฟังได้นะครับตามข้อมูลที่ได้กล่าวไว้ สวัสดีครับ